ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวนปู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 นเล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีครับท่านผู้ชม กระต่ายว่องไว กระต่ายที่น่ารักที่สุด จะพาทุกท่านไปเที่ยวดินแดน สีเขียว เราจะเข้าไปในดินแดนสีเขียวได้ เราต้องท่องคาถา ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปิง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปุ้ง ปิงปีดิง ปิงปีดิง ปิงปีดิงปัง ปิงปีดิปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง เขียว อาฮ่า ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสีเขียว มีใครนะอยู่ดินแดนสีเขียว เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวเขียวเขียว ปิงปีดิปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง กิ้งกา มีใครนะอยู่ดินแดนสีเขียว เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวเขียวเขียว ปิงปีดิปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง เต่าทะเล มีใครนะอยู่ดินแดนสีเขียว เด็กๆเห็นไหมใครที่ตัวเขียวเขียว ปิงปีดิปัง ปิงปีดิปุ้ง ปิงปีดิปิง ตั๊กแต น สีเขียวสดใส มองแล้วชื่นใจ เด็กๆเห็นไหม สีเขียวรอบตัว สีเขียว
绿色。
緑、초록색。
Green.
สีเขียว
绿色。
緑、초록색。
Green.
สีเขียว
绿色。
緑、초록색。
Green. หนึ่ง
สอง สาม สีเขียว
一二三，绿色。
いち、に、さん、緑。 하나, 둘, 셋, 초록색。
One, two, three, green. หนึ่ง
สอง สาม สีเขียว
一二三，绿色。
いち、に、さん、緑。 하나, 둘, 셋, 초록색。
One, two, three, green. หนึ่ง
สอง สาม สีเขียว
一二三，绿色。
いち、に、さん、緑。 하나, 둘, 셋, 초록색。
One, two, three, green.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม สีนี้มีอะไรนะ ผมพี่หมีเป็นผู้ดำเนินเกม และผู้เล่นของเราในวันนี้คือ คุณบิว สวัสดีครับคุณบิว โอ้โห น่ารักมากๆนะครับ มาในธีมชุดคริสต์มาสหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ใช่ไหมครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สีของเราในวันนี้คือ ปิงปะดิปัง ปิงปะดิปุง ปิงปะดิปิง สีเขียว โอเคครับ เริ่มจากให้คุณบิวหมุนวงล้อเพื่อเลือกเพื่อนเล่นเกมก่อนเลย โอเค และเพื่อนเล่นเกมของเราในวันนี้คือ คุณแหลมคม
แหลมคมมาแล
มาด้ว้ยความแหลมค่มสุดๆเลย
วเย
สวัสดีครับ คุณแหลมคม
สวัสดีครับพี่มี สวัสดีครับคุณบิว โอ้โห ชุดสวยมากเลยครับ
สวยเลยจริงด้วยครับ คุณแหลมคมวันนี้พร้อมขนาดไหนครับ
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
เยี่ยมมาก ถ้าอย่างนั้นคุณบิวเชิญด้านนี้หมุนวงล้อเพื่อเลือกหมวดคำได้เลย
ขอให้ได้หมวดพืช หมวดพืชนะครับ
โอ้โห ฉิวเฉียดมากแต่ว่าลูกศรชี้อยู่ในพื้นที่ของหมวดพืชได้เวลาเล่นเกมแล
เย่เย่เย้
ว่เราจะเริ่มจากให้คุณแหลมคมนะครับพูดชื่อพืชที่เป็นสีเขียวสลับกับคุณบิวโอเคไหมเตรียมตัวนะครับสาม
ได้ครับ ครับ
สอง หนึ่งเริ่มได้
อืมต้นหญ้าครับพี่มี
ต้นหญ้ามีสีเขียวครับ
แตงโมสีเขียว
แตงโมเปลือกข้างนอกมีสีเขียวถูกต้อง
แตงมีมากมายกินบ่อยๆก็ต้องแตงกวา
แตงกวาก็สีเขียวถูกครับ
แตงกวาแต่ละประเทศมีลักษณะรูปร่างและวิธีการกินที่หลากหลาย เช่น ประเทศไทยกินสดกับน้ำพริก ลาบ ส้มตำ แกงเลียง หรือใส่ในยำ ประเทศญี่ปุ่นกินสดในซูชิ สลัด หรือนำไปดอง ประเทศจีนใช้ผัดใส่ซุปหรือน้ำมันงาและกระเทียม ประเทศอินเดียใช้ทำแกงหรือสับใส่ในโยเกิร์ต แถบยุโรปหั่นเป็นแว่นๆใส่ในแซนด์วิชหรือทำสลัด ในอเมริกากินสดใส่ในแฮมเบอร์เกอร์หรือดองเป็นแตงกวาดอง ส่วนตะวันออกกลางกินสดกับโยเกิร์ตหรือใส่ในสลัดอาหรับ แตงกวาทั่วโลกมีสิ่งที่เหมือนกันคือให้พลังงานต่ำ มีน้ำมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุดมด้วยวิตามินเค วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้สดชื่นและลดการอักเสบ
แอปเปิ้ลสีเขียว
แอปเปิลสีเขียวมีครับถูกต้อง
กวาว่าชื่อภาษาไทยคืออะไรแล้วนะเออฝรั่งครับฝรั่ง
ฝรั่งเขียวแน่นอนครับถูกต้อง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวใช่ไหมสีเขียวเลยถูกต้อง
เออคุณบิวตอบถั่วฝักยาวไปแล้วแหลมคมขอตอบถั่วแระครับ
โอ้ถั่วแระก็สีเขียวครับถูกต้องโอ้โหเต็มไปหมดเลยพืชสีเขียวมีอีกไหมครับคุณบิว
มะระ
มะระถูกต้อง
เออเออผักใบเขียวที่แหลมคมชอบกินคะน้าครับคะน้า
โอเคครับอันนี้สีเขียวเข้มเลยถูกต้อง มีไหมครับ โอ้คิดนานแล้วครับ ห้า สี่
ไหวไหมครับคุณบิว
สาม สอง
ยังมีตัวช่วยอยู่นะคุณบิวแค่พูดคำนั้น
หนึ่งใช้ตัวช่วยไหมครับ ต้องพูดว่า
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยคุณบิวขอใช้ตัวช่วยหน่อยครับ
ฉันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งคล้ายส้ม แต่ผลเล็กกว่า และรสชาติเปรี้ยวจี๊ด คนชอบใช้ปรุงอาหาร ใส่ในต้มยำ หรือน้ำจิ้ม หรือหมักเนื้อสัตว์ ดื่มเป็นน้ำผลไม้ก็ชื่นใจ ฉันคืออะไร
นึกออกไหม ที่มีน้ำเปรี้ยวๆลูกอะไรครับ
มะนาว
มะนาวถูกต้อง กลับมาที่คุณแหลมคมครับ
โอ้อะไรดีละเนี่ยที่มีสีเขียวอืมมีเยอะแยะไปหมดเลยเอาที่แหลมคมเห็นบ่อยๆแล้วกัน
ห้า
ผักกาดขาวครับ
กาดขาวก็มีสีเขียวครับถูกต้องกลับมาที่คุณบิว
มะม่วงดิบ
มะม่วงดิบได้ครับถูกต้อง
อุ้ยตาเราแล้ว
โอ้ตอบกันไปเยอะมากเลยคุณแหลมคมว่าไงครับ
โอ้ยเออนึกไม่ออกเลยครับเออเออช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ใช้ตัวช่วยเลยนะครับคุณแหลมคมขอใช้ตัวช่วยครับ
ฉันเป็นพืชตระกูลถั่ว คนมักนำฉันไปทำอาหาร เพราะให้ฉันเป็นถั่วงอก ใส่ในก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย ทำเป็นของหวานด้วยการต้มน้ำตาล ฉันคืออะไร
โตมาเป็นถั่วงอกก็ต้องถั่วเขียวสิครับพี่มี
ครับถ้าเกิดเราปลูกถั่วเขียวเนี่ยเราจะได้ถั่วงอกนะครับกลับมาที่คุณบิวครับ
ต้นสน
ต้นสนโอ้โห ตอบได้แบบมีไหวพริบมากนะครับสอดคล้องกับธีมชุดต้นคริสต์มาสของตัวเองเลยถูกต้องครับต้นสน
นั่นน่ะสิครับ <laughs> เก่งจังเลยครับ
สีเขียวกลับมาที่คุณแหลมคม
อ้าวกลับมาตาเราอีกแล้วอะไรดีล่ะสีเขียวเดี๋ยวนะครับใจเย็นครับอย่านับนะครับอย่าเพิ่งนับนะครับเออแหลม
ห้า
ก่อนครับ
สี
เอ่ อเออทำไมเราคิดไม่ออกล่ะเนี่ยโอ้ย
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
โอ้ ยนึกไม่ออกจริงๆเลยนะครับเนี่ยพี่ม
โอเค และผู้ชนะขีองเราในวันนี้คือคุณบิว
เย้ดีใจด้วยนะครับคุณบิว
ยินดีด้วยนะครับนี่แหละคือความสนุกสนานของเกมสีนี้มีอะไรนะในวันนี้ที่เราเล่นกันในหมวดพืชสีเขียวนะครับถ้าเกิดเราอยากจะลองเอาไปเล่นตามกันดูสามารถกำหนดหมวดเองกำหนดสีกันเองได้เลยสำหรับวันนี้ปิงประดิปังปิงประดิปุ้งปิงประดิปิ้ง
ครับ ใช่เลยครับ ครับ ปิงปะดิปังปิงปะดิปุ้งปิงปะดิปิง
วันนี้ยินดีถือกล่องมาอีกแล้ว เอาไปรีไซเคิลอีกเหรอ
เปล่าเอามากิน
ฮะ กินกล่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตูตูตู แตงโม
แตงโมนี่เอง ยินดีเอาแตงโมมากี่ลูก
หนึ่ง สอง สาม
สามลูก
กินไหมกินไหม
กิน แต่คงต้องไปปอกก่อนนะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม
รอกินแตงโมกับยินดีนะ
กบดึงดังนั่งฟึงแต่ ก ฟ้าแสงหลักขาควาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ ปิงไปดิปัง ปิงไปดิปุก ปิงไปดิปิง สีเขียว พี่เอมอยากจะถามเด็กๆค่ะว่า ถ้าพูดถึงสี เขียว เด็กๆนึกถึงอะไร
หนูชื่อน้องอันนาค่ะ เห็นสีเขียวแล้วนึกถึงหนอนแก้วค่ะ เพราะว่าหนูเห็นหนอนแก้วชอบกินใบไม้อยู่บ่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมสิน เห็นสีเขียวแล้วหนูนึกถึงต้นสนค่ะ เพราะว่าต้นสนอยู่ในวันคริสต์มาสและดูสดชื่นดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบบัว หนูเห็นสีเขียวแล้วนึกถึงเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล เพราะโลกของเรามีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเด็กๆนะคะ สีเขียวมีอยู่รอบตัวของเรา พี่เอ็มคิดว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีแห่งชีวิต เด็กๆลองคิดดูสิคะ ต้นไม้ ดอกไม้ ต้นหญ้า ผลไม้ เด็กๆว่ามีชีวิตไหมคะ เขาเติบโตได้ เลยจริงไหม อืม เด็กๆลองไปเกาะต้นไม้ที่บ้านของเราดูไหมคะ แนบหูฟังดูสิว่าได้ยินเสียงอะไรจากต้นไม้บ้าง แล้วบอกพี่เอ็มด้วยนะ ตอนนี้เรามาเล่นกับสิ่งต่างๆรอบตัวที่มีสีเขียวกันค่ะ ถ้าเห็นทุ่งหญ้าเราจะวิ่งไปมา ถ้าเห็นต้นไม้เราจะหายใจลึกๆ ถ้าเห็นผักเราจะง่ำง่ำง่ำ ทุ่งหญ้า ต้นไม้ ผัก ทุ่งหญ้า ต้นไม้ ผัก ทุ่งหญ้า ต้นไม้ ผัก พี่เอ็มดีใจที่ได้มาเล่นกับเด็กๆนะคะ ขอให้วันนี้เด็กๆสดชื่น สดใส มีชีวิตชีวา เหมือนกับสีเขียวนะคะ
ได้เวลาของเม่นแหลมคมกับคุณไฟฉาย คุณไฟฉายจะส่องแสงให้เห็นสี ไม่มีแสงก็ไม่มีสี บื้อ มืดตื้อตื้อคุณไฟฉายต้องช่วยแหลมคมแล้วนะ มาดูดูดูว่านี่คือใคร คืออะไร คือที่ไหน ดูดูดู ใครนะ ดูดูดู อะไรนะดูดูดู ที่ไหนนะ ดูดูดู ดูไม่ออกอ่ะคุณไฟฉาย ขอเพิ่มความแรงให้สว่างล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย กระบองเพชร เราเห็นสีของกระบองเพชรก็เพราะว่าเรามีแสง ไม่มีแสงก็ไม่มีสี ขอบคุณคุณไฟฉาย และขอบคุณคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้โลกใบนี้
ยินดีจ้า
C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color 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 I like pink ฉันชอบสีชมพู I like blue ฉันชอบสีฟ้า I like purple ฉันชอบสีม่วง I like yellow ฉันชอบสีเหลือง I like black ฉันชอบสีดำ C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color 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 I like white ฉันชอบสีขาว I like brown ฉันชอบสีน้ำตาล I like green ฉันชอบสีเขียว I like orange ฉันชอบสีส้ม I like red ฉันชอบสีแดง Pink ชมพู blue ฟ้า purple ม่วง yellow เหลือง black ดำ white ขาว brown น้ำตาล green เขียว orange ส้ม red แดง C O L O R C O L O R C O L O R color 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 C O L O R C O L O R C O L O R color color color.